อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะต้องขอบอกเลยว่าจกโต๊ะเดียวมาเปิดที่สาขา Centralworld แต่ที่สำคัญที่สุดเขาไปออกงานมหกรรมอร่อยเลิศครัวคุณหรีดที่จัดกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวโอ้โห คนติดอกติดใจถามหากระเพาะปลาอย่างนี้ถามหาเกี๊ยวกุ้งอย่างนี้เรามาคุยกับเจ้าของร้านเป็นลูกชายของจกนะคะคุณทศวรรษตั้งสินปูนชัยต้อสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อคนถามหากระเพาะปลากับเกี๊ยวของเธอ
ครับ ครับ
เธอบอกเราเลยว่ากระเพาะปลาเธอเลิศยังไงเกี๊ยวเลิศยังไงแล้วมีเมนูอะไรอีกจ๊ะ
ครับกระเพาะปลานะครับน้ำซุปของผมจะใช้เวลาในการต้มนะครับข้ามคืนเลยนะครับต้มจนกระดูกอ่อนนี่ละลายไปอยู่กับน้ำซุปเลยนะครับในนั้นก็จะมีโครงไก่จะมีเล้งก็จะมีพวกเครื่องยาจีนเคี่ยวแล้วปรุงรสจนกลายเป็นสีทองเลยกระเพาะปลาของเรานะครับจะไม่ใส่หน่อไม้ไม่ใส่เลือดเราจะใช้กระเพาะปลาตัวที่มันเป็นกระเพาะปลาแท้ๆเลยจากเยาวราชแล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยแล้วเราก็จะใส่ไข่นกกระทาแล้วก็จะมีในส่วนของสะโพกไก่แล้วก็มีเห็ดหอมด้วยครับ
ไปเมนูที่สอง
เกี๊ยวกุ้งยักษ์นะครับเราจะใช้กุ้งทะเลหกสิบตัวโลเราจะตีกุ้งให้มันแตกกุ้งอ่ะยังจะเป็นตัวอยู่ใช้ซอสพิเศษของทางร้านนะครับในการปรุงเข้าไปอีกทีหนึ่งส่วนของแป้งนะก็สั่งทำเป็นพิเศษนะครับมันจะมีความนุ่มมันเด้งดึงของแป้งอะครับจิ้มกับน้ำจิ้มจิ๊กโฉกินนี่คืออร่อยมากเลยครับ
ไปบะหมี่กันมั่งมีทั้งบะหมี่หมูแดงและบะหมี่เกี๊ยวปู
ในตัวส่วนของบะหมี่นะครับเราก็จะมีสั่งทำเป็นพิเศษเส้นมันจะเล็กนะครับแล้วก็มันจะมีความนุ่มเด้งเป็นสไตล์ฮ่องกงในส่วนของหมูแดงครับเราก็จะใช้เป็นสันคอหมูที่มันมีมันแทรกเข้ามาเยอะๆเวลาเราย่างน้ำในหมูแดงอ่ะมันจะออกไปอะครับแต่ถ้าเรามันมีความมันอยู่อ่ะมันก็จะไม่กระด้างมันจะกลมกล่อมแล้วมันก็จะเข้าเนื้อเพราะว่าเราหมักข้ามคืน
เอาละนอกจากบะหมี่หมูแดงก็ยังมีบะหมี่เกี๊ยวปู
ในส่วนของบะหมี่ปูปูเราจะใช้ปูเป็นปูแดงนะครับแล้วเราก็จะใช้ในส่วนของเป็นปูก้อนนะครับกันเชียงปูเวลาเราเสิร์ฟนี้ครับเราก็จะมีน้ำซุปมันจะกลายเป็นเหมือนทงคัตสึอะครับมันจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเหมือนสาขาเยาวราชเลยครับเป็นรสเด็ดรสแซ่บ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งจานบะหมี่เกี๊ยวปูคุณได้ทั้งบะหมี่เลิศเกี๊ยวเลิศปูดียังมีอีกหนึ่งเมนู
ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับของเราจะแป้งบางจะชูตัวไส้มันนะครับไส้ก๋วยเตี๋ยวหลอดเราก็จะเป็นไส้ของเกี๊ยวกุ้งแล้วก็มาผสมกับกุ้ยช่ายขาวแล้วก็เอามาห่อกับแป้งน้ำซอสเราเราก็จะเป็นสูตรทำพิเศษของร้านเราจะใช้พวกต้นหอมพวกขิงในการต้มเข้าไปด้วยเพื่อให้แบบได้กลิ่นมันออกมารสชาติแบบไม่หวานมากกินได้ทุกเพศทุกวัย
ต้องรีบมารับประทานหรือใครอยากจะเรียกจกโต๊ะเดียวไปออกบูธนอกสถานที่เลยเพื่อจะได้เลี้ยงเพื่อนฝูงนะคะออกไหม
ออกครับผมสามารถ
อ่า
add ไลน์มาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง เก้า สอง สี่ สี่ เก้านะครับ
จกโต๊ะเดียวเนี่ยเขาต้องเจ๋งจริงไม่ฉะนั้นเขาจะไม่ได้มิชลินห้าปีซ้อนนะคะหรือต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้กับจกโต๊ะเดียว Centralworld เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านจกโต๊ะเดียว สาขา Centralworld ตั้งอยู่ที่ถนนราชประสงค์ ภายในศูนย์การค้า Centralworld ชั้น เจ็ด โซนบีคอน ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านจกโต๊ะเดียว สาขา Centralworld คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ